Baby, we can make it. Pull me off the pavement. Bring me back to basics. Ever since I left you, you took a part of me, I can't replace it.
นะครับ สวัสดีด้วยผมขอต้อนรับสู่การ TCM Gamer TV นะฮะนี่ก็อยู่กับเกม Dead by Daylight นะผมพอดีว่าเออมันมันฟรีนะฟรีมันกี่วันมาสามสองวันนี่แหละนะฮะอ่านะฮะวันนี้ผมก็จะมาลองเล่นให้ดูนะฮะผมว่าเออเป็นยังไงนะฮะปกติผมผมจะไม่ซื้อจะจะจะแบบไม่ไม่เล่นนะฮะเกมเกมเนี้ยนะครับผมไม่ชอบเนี่ยแต่ว่าในมันในเมื่อมันฟรีนะครับผมก็จะมาลองเล่นนะครับผมนะแล้วก็มาดูกันครับว่า <laughs> มันมันจะน่ากลัวหรือเปล่านะครับแปลว่าคงไม่น่ากลัวมั้งนะ เห็นจากหลายๆคนเล่นแล้วนะ มา เล่นยังไง <laughs> ยังไม่รู้ อันนี้เป็นเอ่อ first time ของผมเลยนะครับ ที่ที่มาเล่นนะฮะ อืม นะฮะไม่โหลดนานอยู่วะถ้ามีเสียงลมหรือว่าอะไรก็ขออภัยด้วยนะฮะดีว่ามันร้อนนะผม อืม นะฮะโหลดนานวะโอเคครับ มาแล้วนะฮะ หลังจากที่โหลดไปครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่ถึงหรอกนะฮะ โอเคครับเออนี่ก็เพื่อนเรานะแต่เพื่อนตามเพื่อนเราไปดีกว่านะย่องย่องไว้ต้องย่องไว้นะฮะ อันนี้ผมเล่นตัวอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่เคยเล่นนะฮะย่องย่องย่อง อันนี้เหมือนไอเด็กผู้หญิงใน The Walking Dead เลยครับ เนี่ยคนข้างหน้าผมเนี่ย เฮ้ย อะไรนะเอ้า มีคนตายข้างหน้าชิบหายแล้วชิบหายแล้ววิ่งดีครับ วิ่งวิ่งจำดีจำจำเลยจำจำตายแน่ตาย ตายแน่มึงเอ้ย ตายแน่มึงเอ้ย เฮ้ย ซ่อมแล้ว ช่วยซ่อมดีกว่า เฮ้ย อะไร โอ้ย ตกใจ เฮ้ย เฮ้ย แขวนแล้ว เอ้า เอาลืมกดชิบหายแล้ว ชิบหาย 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 ชิบหายแล้ว อันนี้มันจะรู้ปะวะ ถ้าเกิดเราทำเสียงดัง อ่ะ เพื่อนหายไปแล้ว วิ่งวิ่งเอาช่วยเพื่อนดีกว่า เฮ้ย นั่นนั่นเพื่อนเพื่อน นั่น เห็น เห็นเพื่อนไหมอ่าเฮ้ย ทำไมเสียงมันใจเต้น เกิดอะไรขึ้นครับ มันเหนื่อยเหรอ มันเหนื่อยหรือเปล่า เหนื่อยปะวะ เฮ้ย มัน มัน โอ้ตัวตัวมันมาอยู่หน้าอุ้ยอุ้ย เอาแล้ว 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 เอาแล้วไง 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 หนีเดียวหนี หนีเดียวจำเดียวจำหนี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 เฮ้ยเอ้ย อะไรวะ ตามมาปะเนี่ย เฮ้ย อันนี้เราต้องซ่อมใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาทำ เอาชิบหาย ทำ เฮ้ย อันนี้มีอันนึง เอาไม่ใช่เหรอ ไม่ นี่ไม่เคยเล่นเลยเนี่ย เห็นเพื่อนที่โรงเรียนเขาคุยกันนะ ก็อยากเล่นมั่งเนี่ยเลยไปโหลดมาเล่น พอดีมันแจกฟรีได้ไง อืม แล้ว โอ้ย โอ้ย ข้างหน้าเลยเนาะ ชิบหายแล้ว เดินมาทำไมเนี่ย เฮ้ย มันเห็นวะ เห็นวะ เห็นหรือเปล่า มันเห็นผมพอเมื่อกี้ เฮ้ย อะไรอะ เห็นครับ ไม่รู้แหละ อะไรคือ <laughs> วิ่งอะแหละ มันจะตามมาวะ เฮ้ย ผมไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ นี่ มันเงียบนอนไหม นอนไปหมอบอะ วันนี้เพื่อนเราตายไปหนึ่งแล้วอะ แต่ แม่ง เราต้องทำยังไงอะถึงจะชนะมันนะฮะ เราต้องฆ่ามันเหรอ วิ่งละ วิ่งแล้ว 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 เฮ้ย มันหัวใจเต้นอีกแก โอ้ย โอ้ย ข้างหน้า โอ้ย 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 อะไรวะนะ แม่ง เอาเลื่อยมาเล่นเลยเหรอ ฮะ มันจะโหดเกินไปแล้วนะเพื่อน ใจเย็นนะเพื่อน ใจเย็นนะ เราเพิ่งมาเล่นนะ เฮ้ย ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง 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 ใช่เปล่า ใช่เปล่าวะ โอ้ย มันอยู่นั่น อยู่นั่น หนีแล้ว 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 อุ้ย เสียงเลื่อยมา เสียงเลื่อยมา ชิบหาย ชิบหาย อะไรดี โดด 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 โดดได้ไหม แม่งโดดไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว หายแล้วไง เอาแล้วไง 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 เฮ้ย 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 อุ้ย อยู่นี่ มันจะดักผมแล้ว มันจะรอแล้ว โอ้โอ้ย เรียบร้อย โดนไปหนึ่ง โดนไปหนึ่งแล้ว ตาย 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 กูตาย อันนี้ อันนี้ เขาซอย เขาซอย ชิบหาย ไม่โหดเลยนะครับ นี่ผมเพิ่งมาเล่นไม่โหดจัง ฮะ เฮ้ย มันเห็นผมวะ มันเห็นผมว่า มันเห็น มันเห็นวะ เห็นว่า มันเห็นว่า ดันลง ดันลง แน่ ดีมาก ไปแล้ว ดีแล้ว กระเพกเลยงานนี้ เฮ้ย อะไร ร้องเสียงหลงเลย อ๋อ เดี๋ยวเข้าข้างหลังพอ เดี๋ยวเข้าข้างหลังนะ เฮ้ย เอ้า กดผิดอีกแล้ว มัวแต่มอง อยู่หายหนีแล้ว เออ ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว มันอยู่ไหนวะฆาตกรเนี่ย มันคือฆาตกรใช่ไหม หรือว่ามัน มันเป็นอะไร ผมเห็นเหมือนมันแบบ หายไปกับอากาศได้ เฮ้ย เพื่อนสองคนนั้นมันเก่งยังวะ ไม่โดนเลย มันแอบอยู่ไหนกัน หมอบได้เอางานนี้ เฮ้ย ตัวละครเราร้องอย่างเงี้ยไม่โดนจับหรอวะ โห เลือดที่แบบ อุ้ย เอ้ย อะไร คืออะไรวะตรงนั้นอะ คืออะไร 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 เฮ้ย บอกกันหน่อย บอกหน่อยเพื่อนคืออะไร เฮ้ย เพื่อนเราก็เพกอีกแล้วคนนึง เฮ้ย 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 อะไรวะ เอาล่วงมาแล้ว เพื่อนล่วงมาแล้วครับ ฆาตกรอยู่ตรงนั้นแน่เลย ฆาตกรน่าอยู่ตรงนั้นนะฮะ เฮ้ย เพื่อนเราโดน โดนหามไปแล้ว ได้ไหม หายไปแล้ว โดนหามหายไปเลย เฮ้ย ตรงนู้น ตรงนู้น อุ้ย โดนแขวนแล้วครับ ตรงนั้นโดนแขวนแล้ว ผมควรทำไงดีอะ เฮ้ย เฮ้ย น่ะ เห็นแวบๆ เห็นแวบๆ ผมจะวิ่งไป เสียงอะไรวะ อื้อหือ ผมวิ่งไปมันจะรู้ไหมเนี่ย เฮ้ย ไปแล้ว เพื่อนเราตายไหมเนี่ย มันจะตายไหมเนี่ย เฮ้ย เหมือนผมเห็นอะไรแวบๆ เหมือนฆาตกร โอ้ย มันมาแล้ว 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 นั่นครับ มันอยู่งั้นอ่ะ เหมือนมันเฝ้าอะครับ ผมว่าคนนี้โดนแขวนเป็นคนไทยแน่เลย ดูชื่ออีอี คนไทยแน่เลย อะไร อะไรวะ มันเรืองแสง คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยว เรืองแสงนี่คืออะไร มึงไม่สอนกูเล่นกันเหรอ กูหนีแล้ว กูไปละ เพื่อนตาย ไปแล้ว ไปแล้ว หนีแล้ว ไม่อยู่แล้ว มันต้องให้ผมทำอะไรวะ หรือว่ามาวิ่งให้ฆาตกรแบบจับเล่นนะ เฮ้ย กดได้วะว่า เฮ้ย เออ เอาว่ะ เอาว่ะ เอ้ย เอาว่ะ เกือบแล้ว เกือบแล้วน่ะ นี่ ได้อยู่ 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 ไม่มีพลาดบอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเต้นอะไร เดี๋ยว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 ทำไมใจ โอ้ย ชิบหายแล้วกูว่าแล้ว ปิดเสียงซาวใจเต้นได้ไหม แล้วมันใจเต้นแล้วผมนี่กลัวเลย นี่ โอ้ มันมาข้างหลังแล้ว ชิบหายแล้ว มาแล้ว โอ้โห ตัดต้นไม้ไปดิ เฮ้ย เอาตัดต้นไม้ไปดิ เอาดิ เอาดิ ไงล่ะ ไงล่ะเพื่อน ไงล่ะ ไงล่ะ โอ้ย ตายเรียบร้อย recover recover เฮ้ย มึง มึงเจอกู มึงเจอ มึงรู้เลย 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 เฮ้ย มันแขวน มึงเอาละ มึงเจอกู มึงรู้เลย ไปดิ พี่มันจ้องแล้ว ไป อะไรเนี่ย ก็ถีบหน้าแม่ง หลุด หลุดแน่นอน หลุดแน่นอน เอ้ย ตายกู ตายกู จบคลิปเรียบร้อย เออ <laughs> สังเวย ผมนี่ลอยเลย เวลขึ้นไหมเนี่ย ไม่ขึ้นเลย เพื่ออะไรวะ อัปเกรดแบบ ดูที่มีอะไรอัปเกรดได้ อืม ไฟฉายนี่คืออะไร flashlight flashlight เออ ต้อง อ๋อ มันห้าพันไม่ได้วะ ทำไมอ่ะผมใช้นี้ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ครับ อ่า ก็มาเจอใหม่คลิปหน้าครับ นะฮะ ก็คงจะมี part เดียวนะครับผม Dead by Daylight นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดผมเล่น part สองก็มันคงจะหมดช่วงฟรีแล้วนะฮะ ผมคงต้องซื้อมาเล่นเองนะฮะ ก็ดูก่อนนะว่า เออ มันดูต้อง อืม นะฮะ ต้องดูว่ามันจะลดราคาอีก อีกหรือเปล่านะฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะ ก็ฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรที่ไม่ถูกใจก็ ให้คอมเมนต์นะฮะ ไม่ต้องมา dislike นะผม ขอบคุณครับ